สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถเก๋งที่เรียกว่าโคตรคุ้มค่ากันบ้างดีกว่านะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ ก็คือเป็นตัวรองท็อปเลยคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาค่าตัวน้องนะฮะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับ ดูอันนี้มานะครับ มีงบดาวน์อยู่สัก สามหมื่น บาทนะครับ มีงบดาวน์ สามหมื่น คันนี้เอาไปผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ได้เป็น City ตัวรองท็อปนะครับ ผ่อนอยู่ไม่ถึง หกพัน นะครับทุกคน ก็คือมีงบดาวน์ สามหมื่น นะครับ เอาไปผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ได้ City ตัวรองท็อป รองท็อปให้อะไรมาบ้างวันนี้พามาดูกันเลยครับผม มาในส่วนของอย่างแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของสีขาวนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพโอเคอยู่ไม่ได้มีร่องรอยอะไรตัวโลโก้ต่างๆ ก็ล็อกฟิตแน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตำหนิด้านหน้าก็ไม่มีเลย แล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ได้เป็นรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ามามาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับในส่วนของตัวพวกโคมไฟหน้าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างใสมากๆเลยกับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้ออปชั่นเยอะๆหน่อยตัวเนี้ยมันก็มีมาให้เยอะเลยนะครับ แต่ก่อนจะพาไปดูออปชั่นเดี๋ยววันนี้พาดูรอบๆก่อนด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ไปแล้วด้วยนะครับ นี่ได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า ราคานี้นะครับ สามหกเก้า นะครับ ดาว สามหมื่น เอาไปผ่อน ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ล้อแม็กก็ลงมาให้เรียบร้อย สเกิร์ตก็ติดมาแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัว V Plus นะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัวกุญแจ keyless นะครับ จะสามารถปลดล็อกได้ด้วย อ่าอันนี้เรากดอย่างนี้ล็อกรถใช่ไหมครับผมเนี่ย อันนี้นิ้วเสียบเข้าไป ก็ปลดล็อกล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าโอเคมากๆกับออปชันตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโครเมียมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อปนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับว่า City นี่สภาพเป็นยังไงคันนี้นี่เลยด้านในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำอ่าปกติตัว V Plus นะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำหุ้มมาสวยๆเลยนี่ ใครแบบว่าอยากได้เบาะหนังด้วย ได้ตัวแบบรองท็อปมี keyless อะไรพวกเนี้ยคันนี้ก็คือแบบโคตรคุ้มเลยเอาไปผ่อนเริ่มต้นอยู่ ห้าพันเก้าร้อย เองครับทุกคนใครมีงบเท่านี้และอยากผ่อนแบบประมาณเนี้ยก็ดูอันนี้ได้เลยเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านหลังที่เราบอกมีสเกิร์ตมาเรียบร้อยนะครับนี่ด้านหลังแล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์มา สอง จุดนะครับเซ็นเซอร์ สอง จุดไม่พอเอากล้องหลังไปอีกตัวนะครับนี่โอ้โห V Plus นะครับรองท็อปออปชั่นเขาเยอะจริงๆมาเดี๋ยวพาดูสีด้านข้างนะครับจะได้เห็นกันรอบคันนี่ในส่วนของด้านหลังอ่ะนี่นะครับสีสวยๆนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับในส่วนของตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในว่าผ่อน ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยออปชั่นได้อะไรบ้างนะครับโอเคครับผมมาถึงด้านในนะครับนี่ทีเด็ดของเรากุญแจ keyless นะครับผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ได้กุญแจ keyless แล้วครับทุกคนนี่แล้วก็ลองสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยโอ้โห feeling ดีจริงๆนะครับตัวนี้อ่ะแล้วคันนี้นะครับตัว City V Plus ให้อะไรมาอีกบ้างนะครับเอาอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับนี่มันจะหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็มีในส่วนของ multifunction มาเรียบร้อยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ด้านล่างนะครับแอบเป็นปุ่มนี่สามอันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วมันก็จะรับสายวางสายนี่กดคุยกับ Siri ได้ด้วยนะฮะตัวนี้ถือว่าดีจริงๆ แล้วก็ในส่วนของจออ่ะก็จะเป็นจอนะครับ touch screen นะครับนี่มาแบบนี้เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับก็ไว้ฟังเพลงโทรศัพท์อะไรต่างๆ ก็ได้หมดเลยและที่สำคัญตัวนี้ในส่วนของระบบเกียร์อ่ะเราเป็นเกียร์ออโต้พอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บก็จะมีกล้องถอยมาแบบนี้นี่เลือกปรับได้ด้วยนะครับว่าเอาแบบไหนไอเสียงดังๆนี่คือเป็นอ่าเซนเซอร์นะครับนี่ที่เราบอกว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์มา ก็ถือว่าออปชันเนี่ยค่อนข้างครบมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ระบบแอร์ก็เป็นแบบออโต้นะครับดูหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับโอ้โหแม่งโคตรเท่ไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เรามาย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับราคาหน้าร้านนะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครมีงบดาวน์อยู่ สามหมื่น นะครับเอาไปผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับหากใครที่สนใจนะครับก็สามารถแคปคลิปนี้แล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยที่ ไลน์แอดที่ขึ้นด้านล่างนะครับหรือว่าจะโทรเบอร์โน้ตมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปประมาณนี้ก่อนใครกำลังหา City อยากได้ออปชั่นเด็ดๆราคาคุ้มๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ